map คาปิบาร่ากันนะครับ เกมนี้ เล่นง่ายมากเลยครับ ลืมกด auto นี่มันมี auto มาให้เราใช้นะครับ สามารถไปกดได้เลยไม่ต้องเติม เบาเสียงแป๊บนึง โห ไม่มีระบบ PVP ครับ อันนี้รหัสรองของผมนะครับ รหัสหลักผม เดี๋ยวค่อยมาเข้าครับ เนี่ยดูคนอื่นนะครับ ถ้าเราตีแอปเปิลพวกนี้ไปเรื่อยเราจะเป็นเหมือนคนอื่นพวกเขาครับ นี่คุณผู้ชมต้องดูแถบข้างด้านล่างนะว่ามันจะ เพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบ 100% เพราะว่า สุ่มไข่ ของดีมาก ต้องไปรับของฟรีนะครับคุณผู้ชม สัตว์เลี้ยงให้ เฮ้ยอะไร เกมนี้ก็ดูดิ เกมนี้ชื่อว่า Evolution Capybara กันนะครับ ก็ไปลองเล่นได้นะครับ เกมกระตุก โอเค ตอนนี้เราเลเวล2แล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้เลเวล3แล้วครับ คุณผู้ชมคิดว่าผมไป ตีไก่ได้ไหมครับ น่าจะได้เนาะ แกโอ้โห แม่จ๋าช่วยผมด้วย เลเวล3แล้วผมจะตีได้ วันนี้ภารกิจของเราก็คือ ให้ไปโลก2ให้ได้นะครับ นานแน่เลย งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอน เป็นเลเวล4เลยนะครับ ตัดมาเลเวล4แล้วนะครับ บอกแล้วเกมนี้มันเล่นง่ายง่ายสุดๆเลยครับโอ้โหง่าย ง่าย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 มากเลยครับผมไปตีหมูได้แล้วน่าจะง่ายขนาดนี้แหละตีหมูได้แล้วมั้ง สบายมากโห หมูยังอ่อนแอเลยอ่อนแอสุด ชนะได้ก็บ้าแล้ว โอเค โอเค ตีใหม่ แปลว่าเรายังเปรี้ยวกับหมูไม่ได้ เราต้องเปรี้ยวกับส้มก่อน ส้มมันเปรี้ยวนะครับ เฮ้ย คนละเรื่องกันหรือเปล่า เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ครับ มันติดอะไรอ่ะ เปรี้ยวกับหมูต่อดีกว่า ยำ ถ้าผมลองดู ติดไหม ติด ติดได้ไงอ่ะ หมู ตุ๊บ ผมว่าไปสุ่มไข่ดีกว่า ตีเทียวแตก บูอย่างกากเลยแอปเปิล นี่ผมสุ่มไข่ทีไรผมจะได้ตัว 5% 5% ทับ ของดีเกิน ระดับหายากเลยของเนี้ย หายากสุดๆเลยของแบบเนี้ย หายากเกิน แล้วผมตี damage เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ ดู skin ผมก่อน อ๋อ 50 เบื่อจริงๆเลยแบบเนี้ยที่มันติดอะ ติดอะไร ติดหมูฆ่าหมูก่อน เตือขอโทษ ขอโทษ อ้อช่วยด้วย เลเวลอย่างช้า นี่มีของลับ รับ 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 รับไก่ เฮ้ย ไม่ได้กดอันนี้ กดเอาไก่มา ไก่ OP อะไรเนี่ยเมื่อกี้ 60 XP แล้วนะครับ ตอนนี้เราเป็นคาปิบาร่า ตัวอะไร นี่ตัวอะไร เฮลิบาร่า ถ้ามีคนดูเยอะผมจะทำ part ต่อนะครับ เป็นอะไรชอบติด อะไรงงไปหมดแล้วนี่ งงไปหมดละ กดกินแป๊บหนึ่ง ดูคนกระจอกคนนั้นดิครับ level up แล้ว คลิปยาว3 นาทีแล้วเหรอครับอุ้ย3 นาทีอะไร บ้า กี่นาทีแล้วเนี่ย5 นาทีแล้วมั้ง เปรี้ยวกับหมูได้แล้วใช่ไหมครับ คุณผู้ชมเดาถูกมากผมชนะหมูโคตร หมูอร่อยเลย เนื้อหมูมันนุ่มอะชอบเลยแบบเนี้ย แต่ว่าชาติไหนถึงจะฟาร์มเสร็จเนี่ยไม่มีไปตีวอลนัทไหม เดี๋ยว เอาดีๆมันตีน้อยกว่าเรา แล้วฟาร์มไงให้ทันเนี่ย กีกี้ครับกีกี้กาก แตก แตกอีกหนึ่ง คาปิบาร่าโหดเกิน ตึงเกินนะครับโอ้โห เกกาฟังทางออกไปสิ กาพี่ปุ๋ยไป ไอ้เหยิน ไอ้เปิ่นแกตายนี่ตีไม่ได้หรออ๋อลืมไปเลยไม่มีระบบ PP อะไรอ่ะโอ้โหมันติดอะไรอ่ะ ตีแมงโก้ ตี ปิกอะไรอ่ะ ปิกหมูอ่ะ บิ๊กมันนั่นมันตัวบิงโหดูมังกรครับดูมังกือดิ โอ้โห ชิวใหม่ก็ เกมนู้ ตัวอะไรนะอยากตีจังเลย ตัวอะไรนะอยากตีจังเลย พี่ครับผมขอโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยทำไมปรับมุมกล้องไปปรับมุมกล้อง ผมตัดไปตอนเลเวล6เลยได้ไหมครับ ฟาร์มอย่างนาน ผมเลเวล7แล้วนะ ครับเฮ้ยทำไมเคลื่อนที่ไม่ได้ ช่วยผมด้วย โอ้รอดแล้ว เลเวล7สามารถเข้าประตูนี้ได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะเข้าได้แล้ว เอาหลอนเหรอ เอ้าเอาล้อเล่น ฟาร์มกี่ชาติเนี่ยถึงจะไปโลก2ได้ งั้นเปลี่ยนเป้าหมายให้โลก1ครบก็พอตัว ใกล้เคียงเองตัวต่อไปก็ครบแล้วเดี๋ยวตัวต่อไปปิดคลิปแล้ว ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เวรกรรม ไม่กัน นอนหลับฟาร์มได้ไหมง่วงแล้ว
ครับ
แล้วก็มาตีต่อเลยครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ คือรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เกมนี้มันแบบ มันง่ายอย่างแบบ ไอเถินไอเถิน ไอเหงิน ไอเหยิน คืออะไรไอเหยินเฮ้ยอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกแล้วคืออะไร คืออะไรอ่ะ ไอเหยินโน่ เฮ้ยเหยิน เอาฟันมาเฉาะวัวเลย โคตรเหยินนะบอกเลย เหยินเกิน เหยินจนเอามาเฉาะแบบวอนัทแตกเลยหูยังโหด ฟันไม่หักเหรอเนี่ย ดูดิฟันไม่หักเหรอ เหยินเกิน เหยิน รับของก่อนเก็บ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  คืออะไร เหยินเนาะไปดัดฟันไหมอ่ะอยากไปดัด ต้องไปดัดฟันแล้วตัวเนี้ยแต่ไม่ต้องดัดก็ได้ เหยินจะเอาไว้เฉาะไอ ตัววัวนัด เดี๋ยวเฉาะมังกรเฮ้ยไอเหยินไอเหยินไอเหยินมาแย่งทำไม ไอเหยินเดี๋ยวโดนกระทืบ ไอเหยินเดี๋ยวฟันเฉาะหน้าเองเลย เอ้าใครตายเมื่อกี้ เฮ้ยล่องหนหรือตายอ่ะ ล่องหนนี่ เฮ้ยผีเอ้า กลายเป็นเหยินอีกอันนึง เอ้าเหยินอีกแล้ว ตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่า เอ้าแล้วปิดคลิปไปด้วยเหยินเหยินเหรอเนี่ย โอ้ my god บ๊ายบายเหยินเหยิน บ๊ายบาย เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เหยินเหยินกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปหน้าเจอกัน